ฝาแฝด ฝาแฝดลิซ่าแบล็คพิงค์เหมือนจริงหรือคิดไปเอง เจอฝาแฝดอยู่อีกซีกโลก คือฮาลิซ่าแบล็คพิงค์เจอสาวหน้าเหมือนกันอยู่ในประเทศนี้ ลิซ่านักร้องชาวมาเลเซียได้ตอบสนองต่อการเปรียบเทียบเธอกับไอดอลสาวลิซ่าแบล็คพิงค์หลังจากที่เธอได้รับความสนใจจากความคล้ายคลึงกันของพวกเขา ตั้งแต่เดบิวต์ลิซ่าได้รับความสนใจเสมอสำหรับภาพที่ไม่จริงของเธอ ไม่ว่าเธอจะอยู่บนเวทีที่ปรากฏตัว หรือเพียงแค่ออกไปเที่ยว สถานะซุปเปอร์สตาร์ของลิซ่าหมายความว่าเธอจะถูกยกขึ้นมาเปรียบเทียบในฐานะไอดอลคนหนึ่ง ที่ได้รับความสนใจจากความคล้ายคลึงของเธอกับลิซ่า คือเจอรีลีน นักร้องสาวชาวมาเลเซียในภาพถ่ายล่าสุดของนักร้องสาวความคล้ายคลึงกันนั้นแปลกประหลาด และแม้แต่ชาวเน็ตก็ชี้ให้เห็นถึงความคล้ายคลึงกัน อย่างไรก็ตาม เจลีน ตอบกลับข่าวลือดังกล่าวอย่างถ่อมตนโดยระบุว่าฉันขอบคุณที่มันเป็นคำชม แต่เพื่อนสนิทของฉันและฉันไม่คิดว่าฉันคล้ายกับลิซ่า และเสริมว่าอย่างไรก็ตามคนที่พบฉันเป็นครั้งแรก อาจจะรู้สึกว่าฉันคล้ายกับเธอชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น